สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้มีน้องขอมา มินเนี่ยนสไปเดอร์แมน ก็เอาครับ ขอมาก็จัดไปครับ มินเนี่ยนเราก็จะวาดเป็นเหมือนยาแคปซูลก่อนเลยนะครับ เป็นยาวๆ คราวนี้ก็เอาแว่นตากี่อัน เอาอันเดียวพอ เป็นสไปเดอร์แมนด้วยคิดได้ไงเนี่ย สายคาดกล้อง เอ้ย สายคาดแว่นนะครับ ทำท่าปล่อยใยด้วย มือทำไงครับ มือวาดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วก็นิ้วแบ่งเป็นสี่ช่องสำหรับนิ้วนะครับ เอานิ้วชี้ชี้ลงมา นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยก็ชี้ลงมา แล้วก็นิ้วโป้งก็เอาออกไปนะครับก็ตรงนี้เป็นส่วนแขนนะครับ มือมันจะบังอยู่ เราก็จะปล่อยผ่านไป ไม่ปล่อยดีกว่า วาดแขนเล็กๆนิดนึง ต่อมาก็วาดส่วนขานะครับ วาดขา ขาทำท่ายังไงดี ขาก็ทำท่าคล้ายๆกับสไปเดอร์แมน ใส่ถุงเท้า มืออีกข้างหนึ่งก็เป็นกำใยแมงมุมแล้วกันครับ ใส่ถุงมือด้วยเนาะ แล้วก็กำใยแมงมุม เฮ้ย มินเนี่ยนมันมีสามนิ้ว แต่ช่างมันครับ ถ้าสามนิ้ว ไม่ เอานี่แหละครับ อย่างนี้แหละครับ แล้วก็รูปแมงมุมนะครับ รูปแมงมุมที่หน้าอก คราวนี้ การบ้านมาแล้วครับ เราจะแบ่งยังไงได้ ลายของสไปเดอร์แมน คือด้วยความที่ตัวมันมีแค่นี้นะครับ เราก็เลยแบ่งแบบว่า ไม่ใช่ละ ลบก่อนนะครับ ลายสไปเดอร์แมนเป็นยังไงไม่ได้ดูเอาไว้ มีเข็มขัดด้วย เข็มขัดเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าเป็นกางเกงไปเลยนะครับ แล้วก็ คือสไปเดอร์แมน ขี้เกียจวาดมันตรงที่มันมีลายอย่างนี้แล้วครับ เอาเป็นกางเกงนี้ก็เป็นสีล้วนไปเลยนะครับ มันก็ไม่ค่อยสนุกนะครับ เขียนลาย แมงมุมแบบนี้ เอายังไงดี ก็เอาอย่างนี้แหละ แฟนๆสไปเดอร์แมนอาจจะดูแล้วไม่ค่อยพอใจนะครับ กับการที่มาเจอมินเนี่ยนสไปเดอร์แมน อ่าครับ เราจะตัดเส้นกันแล้วนะครับ เป็นรูปที่วาดแล้วรู้สึกว่ามั่วมาก ตาวงกลมนะครับ ทำตาปือๆด้วย สายคาดแว่น สายคาดแว่น แขนเรา แขนข้างนี้เราไม่เอาดีกว่า หัว ใส่ถุงมือ มือ มือเราก็จะไม่ทำลายนะครับ เพราะว่า ลำพังลายที่อยู่บนตัวก็ สาหัสสำหรับรูปนี้แล้ว แล้วก็ ลากลงมาเป็นตัวนะครับ แขน แล้วก็ เข็มขัดนะครับ เสร็จแล้วก็กางเกง เอาเป็นกางเกงสีล้วน จะได้ไม่ต้องวาดลายนะครับ ถุงเท้า รองเท้า อ่า ต่อมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนปากกานะครับ ใช้ปากกาที่ เส้นเล็กลงนะครับ โอ้ ปากกาอยู่ไหนเนี่ย ใช้ปากกาเส้นเล็กลง ในการวาด ลายของสไปเดอร์แมนนะครับ นี้เป็นตัวแมงมุม แมงมุมจะเอาขาหน้าขึ้นข้างเดียวนะครับ เอ้ย คู่เดียวนะครับ อีกสามคู่จะเอาลงข้างหลัง แล้วก็ ขีดเส้น เป็นใยแมงมุม การวาดรูปเราก็ต้อง รู้จักหาข้อมูลนะครับ ดูข้อมูล อาจจะดูในอินเทอร์เน็ตดูใน หรือว่าหารูปมาดูนะครับ อย่ามั่วอย่างนี้นะครับ อันนี้ถือว่ามั่วนะครับ ในการวาดลายของสไปเดอร์แมน พอมั่วแล้วรูปก็จะออกมา ค่อนข้างมั่วนะครับ ลายขอวาดให้มันเป็นสับหว่างกันแล้วกัน จะได้ดูแบบว่า เบาๆหน่อย เพราะว่าตอนแรกวาดแล้วรู้สึกว่าลวดลายมัน ถ้ามันเยอะมันจะทำให้ตัวดูแล้วมันเป็นลายแน่นๆนะครับ ดูแล้วไม่ค่อยสบาย ก็จะเอาลายแบบว่าเป็นสลับสับหว่างกันไปนะครับ บนหัวมันเริ่มพื้นที่กว้างแล้ว เราสามารถขีดลายเยอะๆได้นะครับ แล้วก็ลายที่แขน อืม มันยังดูเป็นมินเนี่ยนอยู่ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าจบเถอะครับ รูปนี้ สวัสดีครับ